กันแล้วเห็นไหมคะบางทีมันอยู่ที่นะคะ อยู่ที่เราวางด้วยเนาะ
ขวดน้ำนะครับ
เป็นว่าเราจะใช้โซลินอยด์ เข้าเปิดปิด เปิดปิดตัวนี้ได้ไหม จะให้เห็นปะ เปิดเห็นไหมคะดูที่มือค่ะเรามาอยู่กัน EP สุดท้ายแล้วค่ะตอนจบแล้วค่ะของโซลินอยด์ตัวนี้โซลินอยด์ nameplate ตีไว้ที่ไฟ200นะคะมีบางท่านถามมาเรื่องไฟ200เมียช่างก็เลยเน้นย้ำเนาะคือตัวนี้ nameplate ตีไว้ที่ไฟ200แต่เรามาใช้ไฟบ้านเราได้นะคะเป็นเครื่องจักรที่มาจากประเทศนอกนะคะจากต่างประเทศเนาะ แล้วก็ใช้ไฟ200นะคะถ้าเครื่องจักรต่างประเทศเขาจะใช้ไฟ200นะคะเป็นไฟบ้านเขานะคะไฟต่างประเทศเนาะแต่ตัวเนี้ยใช้ไฟบ้านเราได้ไม่ใช่ว่าเครื่องจักรทุกตัวจะใช้ไฟบ้านเราได้นะคะเฉพาะตัวนี้นะคะใช้ไฟ220ได้นะคะโอเคเข้าใจตรงกันนะคะเนาะคลิปนี้ตรงปกค่ะเราจะมา ต่อหัวสายค่ะ ไม่มีใครตอบให้เลยนะมีท่านก็ถามเองตอบเองนี่นะคะเราจะมาต่อหัวสายมอเตอร์ ลิ้นพันแล้วขอโทษด้วยนะคะบางทีเมียช่างจะพูดผิดบ้างพูดไม่ถูกบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเนาะ
โซลินอยด์
คือมีอะไรก็บอกได้นะคะเนาะอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งว่ากันนะคะพูดกันดีๆบอกกันดีๆได้นะคะจ้ะเพราะบางทีเพิ่งถ่ายมอเตอร์เสร็จพอมาถ่ายโซลินอยด์ก็จะเรียกโซลินอยด์เป็นมอเตอร์เนาะ โอเคค่ะ ตัวนี้คือโซลินอยด์เนาะเดี๋ยวเราจะมาต่อหัวสายกันนะคะตรงปกเลยนะต่อหัวสาย หลังจากที่เราพันเสร็จแล้วนะคะ EP นี้จบแล้วค่ะต่อหัวสายเสร็จเราจะไปอาบน้ำยาแล้วก็ประกอบลองให้ดูเลยนะคะลองแบบไหนซึ่งลูกค้าส่งมาแค่นี้นะคะไม่ได้ส่งมาทั้งตัวนี่คือตัวที่พันเสร็จแล้วรอการอาบน้ำยานะวันนี้วิธีอาบน้ำยาแบบนี้ยังไม่เคยลงเลยนะเดี๋ยวมาดูว่าช่างทองจะทำแบบไหนนะคะบอกไว้ก่อนเลยว่าอาบน้ำยาแบบลุ้นระทึกนะคะ โอเคเดี๋ยวให้ช่างทองหาอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะนี่คือการล็อกสายนะคะนี่คือหัวสายอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งแรกก็คือฝั่งที่ใส่ปลอกสายสีแดงไว้เห็นไหมคะสายจะออกสองเส้น เนี่ยสายเดิมเขาเลยค่ะ ล็อกไว้แบบนี้นะคะ
ตัวนี้จะ ต่อหัวสายก็กันไม่ให้หัวสายไปชนลวด ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนตัวกั้นเฟสนะครับ ตัวนี้นะ กั้นเฟสกั้นหัวสาย เพราะเราจะต่อหัวสายตรงนี้
ตัวนี้ค่ะ นี่หรือเปล่าคะ ใช้สกอตเทปสายพันไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มต่อหัวสายมอเตอร์กันเลยนะคะ ให้ช่างทองหาปลอกสายก่อน ตอนนี้หยอดกาวร้อนไปหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ ปลอกสายสีแดงนะ ตัวเส้นนี้ถ้าใครสังเกตดีๆ ช่างทองจะม้วนให้เป็น2เส้นนะคะ 2เส้นม้วนกัน เพื่อให้เขาเป็นเกลียวนะคะ แล้วเขาก็จะแข็ง เพราะว่าเป็นจุดสิ้นสุดแล้ว ของขดลวดนะ ใช้หัวสายเดิมนะคะ
ถ้าเวลาพันเราจะพันให้เลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพันให้ดูว่าเป็น พันตั้งแต่ตรงนี้ เพื่อไม่ให้เขาขาดง่ายนะครับ
บัดกรีเสร็จนะคะ เราก็จะมา save ปลอกสายเลยค่ะ save ปลอกสายแล้วก็มัดนะคะ save แบบนี้เลย เอาปลอกสายใส่ไปตรงที่เราบัดกรีนะคะ จับๆดูด้วยนะ อย่าให้มันคมนะคะ เสร็จแล้วเราก็มัดเลยค่ะ มัดให้รอบเลยนะคะ ด้วยไหมที่เรามัดหัวสายไว้ตั้งแต่แรกอะค่ะ เนี่ยทำแบบนี้เลยนะคะ มัดให้รอบแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หมุน โอเคค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนนี้ก็จะมีเมียช่างจะปิดเสียงเป็นบางช่วงนะคะ เพราะว่าจะมีเสียงนกรบกวนเนาะ ค่ะ ก็จะไม่ได้พูดนะ ก็ดูตามภาพได้เลยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามันจะมีแสงวูบๆวาบๆเนาะ เพราะว่ามันเป็นกลางคืนแล้วค่ะ เมียช่างใช้แฟลชของโทรศัพท์นะคะ ก็เลยอาจจะมีแสงนิดๆหน่อยๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเสร็จขั้นตอนนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปอาบน้ำยากันเลยค่ะ ให้ช่างทองเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ ขั้นตอนการอาบน้ำยานี้ยังไม่เคยลงคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าจะอาบน้ำยาแบบไหนนะคะ
ค่ะตอนนี้ช่างทอง
ไปดูกันเลย
กำลังจะอาบน้ำยาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธี ตอนนี้กำลังจะอาบน้ำยาโซลินอยด์แล้วค่ะ ตอนนี้โซลินอยด์คอยดูดนะคะส่งมาจากพังงานะ
เป็น ขวดน้ำนะครับ อันนี้ขวดน้ำนะครับ
เป็นขวดน้ำนะคะ ตัดออกครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่าเราจะใช้โซลินอยด์ดั้มลงไปในน้ำยาเลยนะคะ ก็คือจะเทน้ำยาเข้าไปแล้วก็แช่โซลินอยด์แบบนี้เลยนะคะเนาะ แบบนี้ยังไม่เคยลงคลิปนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เทไปเรื่อยๆนะคะ ให้เต็มเลยนะคะ
ไฟก่อนก็ได้นะครับติดนะครับ เราไม่ติดไฟ
นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ เราก็เทไปแบบนี้เลยนะคะ ให้เกือบเต็มเลยนะคะ จะสลับกันนะคะ พอ2ตัวนี้ได้ที่แล้วนะคะ ช่างทองจะยก2ตัวนี้ออกนะ แล้วก็ใส่อีก2ตัวเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปอบค่ะ อบเสร็จพรุ่งนี้แห้งเราก็จะมาลองกันเลยนะคะ
ตอนนี้เราอาบน้ำยาแห้งแล้วนะคะ เช้าแล้วเนาะ เมื่อคืนเราอาบน้ำยาทิ้งไว้นะคะ จุ่มไว้นะคะ แล้วพอเขาเคลือบหมดตัวเราก็ต้องมาดึงออกจากน้ำยานะคะ มายกออกนะนี่ค่ะ 4ตัวพร้อมแล้วค่ะ ช่างทองกำลังต่อสายไฟนะคะ เราจะลองที่ไฟ 220 โวลต์นะคะ ตัวนี้เป็นโซลินอยด์ AC ไฟ 200 นะคะ nameplate ของโซลินอยด์นะ แต่เราใช้ไฟบ้านเราได้ค่ะ เป็นไฟ 220 นะคะ นี่ปลั๊กไฟค่ะ แล้วก็เบรกเกอร์นะ
จะลองทีละตัวนะครับ
ช่างทองจะลองทีละตัวนะคะ แต่ว่าต่อสายไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเมียช่างจะพยายามโฟกัสให้เห็นปลั๊กไฟด้วยนะทุกคน ให้สังเกตทีละตัวนะคะ นี่นะ ทีละตัวนะคะ ช่างทองตั้งใกล้ๆกันได้ไหม โอเค นี่ค่ะ เปิดไฟเข้า เปิด ปิด เปิด ปิด เห็นไหมคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ อ่ะค่ะ
การทำงานเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
นี่ค่ะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะถ่ายมุมกว้าง พี่ทางเอาไว้บนโต๊ะนี้ได้ไหม จะให้เห็นปลั๊กไฟด้วย โอเค นี่ค่ะ เวลาทำงานเขาจะดูดตุ๊บเข้าไปเลยนะคะทุกคน
เปิดนะครับ
เปิด เห็นไหมคะ โอเค เดี๋ยวถ่ายมุมกว้างมุมนี้ อ่ะ ช่างทอง ดูที่มือช่างทองนะคะ อีกทีค่ะ ก็คือเขาจะดูดเข้าไป เห็นไหมคะ ดูที่เบรกเกอร์นะ ช่างทองจะใช้เบรกเกอร์นะคะ เวลาลองมอเตอร์ลองอะไรก็คือจะเป็นกล่องนี้ ปลั๊กนี้ ตัวแรกเสร็จค่ะ สำเร็จนะ แล้วก็มาต่อสายตัวที่2จ้า นะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนลองโซลินอยด์นะคะ ช่างทำไม่อันตรายนะคะ คนที่มีความรู้ด้านช่างสามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ลองนี่คือการลองงาน test งานส่งลูกค้านะคะ ตัวนี้คือตัวที่2ค่ะ เมียช่างอยากให้เห็นตอนที่เสียบปลั๊กหรือว่าเปิดเบรกเกอร์เห็นไหมคะ เนาะ โอเค เดี๋ยวขอถ่ายใกล้ๆก็จะไม่เห็นตรงปลั๊กนะ แต่ว่าจะเห็น นี่ค่ะ โอเค ตัวที่2ผ่านค่ะ ตัวที่3ดึงปลั๊กออกแล้วนะคะ เพราะเราต้องมาต่อทีละตัวนะคะ ต่อไว้แค่ขาเดียวนะ4ตัว ก็เราก็มาสลับสายไฟนะคะ คลิปนี้สมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะ เป็นคลิปจบแล้วค่ะเนาะ ก็ลองให้ดูด้วยนะคะ การทำงานของช่างทองก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต้องเทสงานลองงานก่อนลูกค้าโอนตังนะคะ 4ตัวนี้มาจากพังงานะคะ ภาคใต้ของประเทศไทยเลยนะคะ เมียช่างอยู่ขอนแก่นนะคะ สามารถส่งได้ทั่วประเทศนะ อย่างที่บอกนะคะ บอกทุกๆคลิปเลยสำหรับโซลินอยด์ถ้าสามารถหาซื้อได้ เมียช่างให้หาซื้อนะคะ อยากได้ภาพนี้ดูเหมือนเขาเด้งดีจังเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ได้ยินเสียงสับเบรกเกอร์อยู่เนาะ โอเคค่ะ โอเค ตัวที่3ผ่านแล้วค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เทสงานลองงานเบรกเกอร์ต้องอยู่ที่มือเราตลอดนะคะ สำคัญมากนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสียบปลั๊กไฟ นี่ค่ะ ถ้าถ่ายไกลๆก็จะเห็น เดี๋ยวเราไปอยู่ใกล้ๆกัน ตัวสุดท้ายค่ะ มันอยู่ที่แกนนะ บางตัวที่แกนเขาคล่องเขาก็จะเด้งดีมากตัวที่3อะเนาะ โอเค เหมือนกันแล้วเห็นไหมคะ บางทีมันอยู่ที่นะคะ อยู่ที่เราวางด้วยเนาะ โอเค โอเคค่ะ สำเร็จเสร็จสิ้นสำหรับคลิปนี้ก็จบสวยเลยค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงวินาทีสุดท้ายนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องเมียช่างด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเป็นค่ามาม่าปลากระป๋องให้ช่องเมียช่างมีต้นทุนทำคลิปต่อไปก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ การแชร์จะทำให้เมียช่างมีค่ามาม่าปลากระป๋องเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้า ฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ FC ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ